สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวันดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันศุกร์ที่ 14 เมษายนนะคะ พ.ศ. 2566 ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเช็คดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์มีค่าวิชาชีพนะคะ เริ่มต้นกันที่ 100 บาทนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ 7 เหรียญ 7 เหรียญนี่เรียกว่ากำลังคิดคำนวณในเรื่องของการเงินนะคะ หรือรอในเรื่องของรายได้ผลผลิตธุรกิจกิจการนั่นเองนะคะ 7 เหรียญนะคะ เรียกว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายดายนะคะ ต้องบุกต้องลุยต้องสู้ต้องลงมือทำด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ แต่เหรียญบ่งบอกในเรื่องของการเงินที่ดีในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าจะมีรายได้ที่ดี มีการเงินที่ดี มีโชคเข้ามานะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคค่ะ ราชินีถ้วยนะคะ รอบคอบนะคะ มีความละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้นนะคะ หรือราชินีถ้วยบางคนเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะนะอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนรักดูแลในเรื่องของอาหารการกินการทานสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ หมายถึงธุรกิจกิจการงานจะมีความเจริญรุ่งเรืองการค้าการขายจะมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอยู่มีออเดอร์ปังๆออเดอร์รัวๆเข้ามานะคะ หรือหนึ่งไม้เท้าอาจจะมีในเรื่องของไอเดียใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบนะคะ ก็ขอให้มีความขมักเขม้นนะคะ ดูหนังสือหนังหาตำรับตำราให้มากขึ้นให้เยอะขึ้นนั่นเองนะคะ การงานโดยภาพรวมเรียกว่ามีความมั่นคงดีนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ เหมือนที่บอกนะคะ การเงินไม่ติดขัดนะคะ มีโชคเข้ามานะคะ บางคนการเงินในช่วงนี้อาจจะหมดไปกับอาหารการกินนะคะ ครอบครัวคนรักนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่าได้คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านที่ดีเอาใจใส่ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนะคะ บางคนอาจจะกำลังคิดวางแผนในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ ร่วมกันเกิดขึ้นอีกนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ วันนี้ดูเหมือนจะอยู่กับครอบครัวนะคะนะอยู่กับพ่อแม่นะคะ เพื่อนมากกว่านะคะ สุขภาพชาววันอาทิตย์นะคะก็เรียกว่าโดยภาพรวมสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์นะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ บริวารลูกหลานคนอายุน้อยกว่านะคะ จะได้รับการสนับสนุนและการช่วยเหลือนั่นเองนะคะนะเรียกว่าบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้หรือนะคะ จะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากคนอายุน้อยกว่านะคะ เด็กถือไม้เท้าหมายถึงการเริ่มต้นการเรียนรู้และมีดวงของการเดินทางด้วยนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข7มีเลข1มีเลข1และเลข1นะคะสำหรับชาววันอาทิตย์เดินทางแล้วจะมีโชคนะคะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะชาววันจันทร์ไพ่คิงดาบนะคะบุกลุยสู้เข้มแข็งแข็งแกร่งอดทนนะคะวันนี้อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจหรือให้ต้องลงมือทำด้วยตัวเองนั่นเองนะคะสี่ถ้วยหงุดหงิดไปหมดนะคะอะไรก็ไม่ได้ดังใจนะคะมีแต่เรื่องหงุดหงิดงุนง่านใจเข้ามานะคะไอสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่รอคอยก็ได้มาแบบกำกึ่งครึ่งครึ่งกลางๆหรือสี่ถ้วยวันนี้นะคะชาววันจันทร์นะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะท้องอืดท้องเฟ้อมวนท้องจุกเสียดแน่นนะคะบางคนเป็นกรดไหลย้อนด้วยนะคะนะเรียกว่า กินก็ปวดนะคะนะไม่กินก็ปวดนั่นเองนะคะคิงถ้วยนะคะนะก็เรียกว่าดวงมักจะมีผู้ใหญ่นะคะคอยให้การอุปถัมภ์คอยให้การ support คอยให้การช่วยเหลือนะคะหรือคิงถ้วยชาววันจันทร์วันนี้จะทำอะไรให้ใจเย็นให้รอบคอบค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจค่อยๆวางแผนจัดการไปนะคะควบคุมในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะในวันนี้ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะชาววันจันทร์นะคะก็เรียกว่าค่อนข้างจะตึงมือเหมือนกันนะคะเรียกว่าบางครั้งจับแพะชนแกะอีลุงตุงนางนะคะแต่การเงินวันนี้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินอาจจะไม่ได้มากมายนะคะแต่ก็เรียกว่าพอถูๆไถๆไปได้นั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักอันนี้เรียกว่าพ่อแง่แม่งอนนะลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะบางคนก็เรียกว่าไอ้ที่รักไม่ได้อยู่ไอ้ที่อยู่ก็ไม่ได้รักนั่นเองนะคะเรียกว่าความรักมันไม่ได้ลงตัวไปซะทั้งหมดเลยทีเดียวในวันนี้นะคะแต่ใครที่ทะเลาะกันอันนี้ยังไม่มีดวงของการเลิกกันนะคะส่วนคนโสดนะคะเรียกว่าหล่อเลือกได้สวยเลือกได้นะคะสุขภาพเหมือนที่บอกนะคะเราไม่พูดซ้ำนะบทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์นะคะชาววันจันทร์นะคะยังได้ไพ่6ถ้วยอยู่นะคะเห็นไหมไอ้ที่อยู่ไม่ได้รักไอ้ที่รักไม่ได้อยู่เพราะฉะนั้นวันนี้โฟกัสไปที่สิ่งที่เหลืออยู่สิ่งที่ยังอยู่นะคะนะเรียกว่ามันจะเป็นความสุขที่ยั่งยืนและถาวรนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคอย่าลืมบวก1ลบ1ด้วยนะคะเดี๋ยวมันจะเฉียดนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข4มีเลข5และเลข6นะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะชาววันอังคาร Wheel of Fortune นะคะนะกงล้อชีวิตกงล้อโชคชะตากงล้อสมบัตินะคะนะเรียกว่า Wheel of Fortune เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะหรือ Wheel of Fortune จะมีในเรื่องของความโชคดีนะคะนะโชคลาภนะคะโอกาสสิ่งดีๆเข้ามาด้วยนะคะส่องไม้เท้านะคะจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะหรือว่าบางคนค้าขายบนโลกออนไลน์นะคะบางคนนี้เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการติดต่องานประสานงานนั่นเองนะคะส่องไม้เท้าชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะเดินทางแล้วจะได้ทรัพย์เดินทางแล้วจะมีโชคนะคะเดินทางแล้วจะโชคดีด้วยนะคะไพ่สองไม้เท้าเรียกว่าเป็นไพ่ที่ดีจะมีคู่หูมี buddy มีที่ปรึกษาที่ดีเข้ามา อัศวินไม้เท้าขับเคลื่อนเคลื่อนที่นะคะนะเรียกว่าไม่อยู่นิ่งอยู่เฉยนะคะบางคนไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนนะคะนะอาจจะยังต้องทำงานอยู่นั่นเองนะคะหรือว่าบางคนเดินทางไปทำงานด้วยนะคะนะพักผ่อนไปในตัวด้วยนั่นเองนะคะก็เรียกว่าการงานวันนี้นะคะมีความโดดเด่นธุรกิจกิจการการค้าขายมีความเจริญรุ่งเรืองมีออเดอร์ปังๆออเดอร์รัวๆเข้ามาการเงินนี่เรียกว่าได้มาจากหลากหลายช่องทางนะคะเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นจากงานประจำจากรายได้ประจำจากการค้าขายหรือจากโชคลาภลอยอีกด้วยนะคะบางคนอยากจะได้รถยวดยานพาหนะบางคนอาจจะเดินทางไปดูที่ดินไปซื้อที่ดินนะคะนะไปติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับข้องกับที่ดินนั่นเองนะคะก็เรียกว่าบางคนอยากจะได้ที่ดินสักผืนหนึ่งนะคะเอาไว้ลงทุนเอาไว้ปลูกบ้านสร้างคอนโดหอพักอพาร์ตเมนต์นั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะคะนะบางคู่บางคนอาจจะจูงมือกันพากันไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวไปเปลี่ยนบรรยากาศนั่นเองนะคะคนโสดนะคะเดินทางแล้วจะได้พบรักได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนได้พบคนถูกใจในโลกออนไลน์นะคะสุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันอังคารนะคะคิงดาบนะคะโฟกัสไปที่เป้าหมายนะคะนะแล้วไปให้ถึงเป้าหมายค่ะนะคะคิงดาบเนี่ยเรียกว่าคุณเป็นคนที่ถ้าคิดที่จะทำอะไรแล้วนะคะนะคุณจะต้องทำให้ได้แล้วก็จะต้องทำให้สำเร็จนะคะคิงดาบหมายถึงความมุ่งมั่นความแน่วแน่นะคะความคิดการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดนั่นเองนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากทะเบียนรถตัวเลขจากบ้านเลขที่ตัวเลขจากโลกออนไลน์นะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข0มีเลข2มีเลข6และเลข5นะคะสำหรับชาววันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างนะคะ ชาววันพุธ3ดาบเจ็บปวดใจทุกข์ทรมานใจนะคะนะ3ดาบเนี่ยเรียกว่าบางครั้งอยู่ในช่วงของการหยุดพักนะคะ รักษาใจนะคะ หรือว่าอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้รู้สึกว่าทุกข์เครียดกดดันนะคะ หรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ฝังใจเจ็บปวดใจอยู่นั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาความรู้สึกนะคะ อัศวินดาบกับ3ดาบนิชาวันพุธวันนี้ระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ อย่าเหวี่ยงอย่าวีนอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะ อาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันความขัดแย้งกันความไม่เข้าใจกันความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะ หรือใครที่ขับรถเองอันนี้อย่าขับรถเร็วนะคะ อาจจะมีในเรื่องของรถเฉี่ยวชนกันขับปาดหน้ากันเกิดการกระโชกโฮกฮากเสียงดังเอะอะโวยวายกันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนิ่งได้ให้นิ่งเฉยได้ให้เฉยนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ ทุกอย่างสามารถที่จะแก้ไขได้เคลียร์ได้จัดการได้นะคะ เพียงแต่ว่าต้องรู้จักที่จะพูดนะคะ ต้องรู้จักที่จะใช้สติปัญญาในการคิดในการแก้ไขปัญหา อย่าใช้พละกำลังหรือว่าอารมณ์นะคะ วันนี้ไม่ได้ส่งผลดีนะคะ เพราะฉะนั้นให้หลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะคารมอารมณ์กันด้วยนะคะ ส่วนราชินีไม้เท้าเนี่ยบางคนนะคะนะเรียกว่าไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนวันหยุดก็ยังต้องทำงานอยู่ยังต้องคิดในเรื่องของงานอยู่นะคะ ยังอาจจะต้องแบบกังวลในเรื่องของงานนะคะ อยู่นั่นเองนะคะ บางคนหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ชาววันพุธค่อนข้างจะตึงมือนะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลังอีลุงตุงนางจับแพะชนแกะนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินไม่ว่าจะเป็นจากในระบบหรือว่านอกระบบนะคะ แต่ก็เรียกว่ายังมีช่องทางนะคะ โอกาสในการหาเงินที่ดีเข้ามานั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักนี้ต้องหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะกันนะคะ ไม่อย่างนั้นปัญหาเก่าๆเรื่องราวเก่าๆก็จะถูกขุดคุ้ยขึ้นมา มันจะกลายเป็นปัญหาบานปลายใหญ่โตนะคะ ความรักนี้เรียกว่ารักๆเลิกๆตัดกันไม่ขาดนะคะ ด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างนะคะ คนโสดวันนี้ดูเหมือนจะปิดตายในเรื่องของความรักนะคะ จะให้ความสำคัญกับในเรื่องของอนาคตมากกว่านะคะ สุขภาพชาววันพุธนะคะ วันนี้เรียกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเข่าข้อกระดูกนะคะนะปวดเข่าปวดข้อนะคะ หรือว่าบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังเจ็บหลังด้วยนะคะนะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุฟกช้ำดำเขียวด้วยนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันพุธนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ ผู้หญิงนะคะจะนำโชคลาภมาให้นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของนารีอุปถัมภ์เข้ามานั่นเองนะคะไพ่ราชินีเหรียญหาเงินเก่งแต่เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะคะ เรียกว่าวันนี้มีแต่เรื่องให้ต้องใช้เงิน มีแต่เรื่องให้ต้องเสียเงินนะคะ บางครั้งรายรับไม่พอกับรายจ่ายนั่นเองนะคะตัวใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถอย่าลืมบวก1ลบ1นะคะ เดี๋ยวมันจะเฉียดค่ะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข3มีเลข1มีเลข1และเลข1นะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัสสามไม้เท้าชีพจรลงเท้านะคะ เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำเดินทางไปตามหมู่เกาะนะคะ เดินทางกันแบบเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะนะหรือว่าไปกับครอบครัวกับคนที่รู้ใจนะคะสามไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ จะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ หรือเดินทางแล้วจะโชคดีนะคะ เรียกว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะนะจะมีคนเข้ามา support นะคะ สิ่งที่คาดหวังสิ่งที่รอคอยมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ บริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะ หรือมีโชคจากเด็กจากกุมารจากบริวารด้วยนะคะ6ไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าการงานสิ่งต่างๆนะคะ ราบรื่นดีวันนี้นะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีการค้าการขายมีลูกค้าแวะแวะเวียนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินเนาะก็เรียกว่าไม่ติดขัดนะคะ เหมือนที่บอกค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่โกรธกันงอนกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกันนะคะ หรืออาจจะพาคนรักไปพักผ่อนไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ มีคนคบคบคุยคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ สุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสนะคะ ชาววันพฤหัสนะคะห้าไม้เท้านะคะ บางคนนี่ไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนนะคะห้าไม้เท้างานเยอะงานยุ่งนะคะนะ ใครที่แบบมีในเรื่องของการค้าขายนะคะดูในเรื่องของออเดอร์ดีๆนะมันอาจจะเกิดการตกหล่นเกิดขึ้นนะคะนะเพราะฉะนั้นรอบคอบระมัดระวังด้วยนะคะวันนี้นะแล้ว5ไม้เท้านะคะบางครั้งนะคะในเรื่องของการงานหรือว่าบุคคลเนี่ยมันอาจจะเกิดความยุ่งวุ่นวายเกิดขึ้นความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลข3มีเลข1มีเลข6และเลข5นะคะสำหรับชาววันพฤหัสค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างนะคะชาววันศุกร์6เหรียญนะคะใจบุญสุนทานชอบทำบุญนะคะมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปทำบุญไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ6เหรียญนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีคนเข้ามาขอคำชี้แนะขอคำปรึกษาขอคำแนะนำจากชาววันศุกร์ด้วยนะคะ7ถ้วยนะคะความคิดความฝันความหวังสิ่งต่างๆนะคะไอเดียโปรเจกต์นะคะนะ7ถ้วยนะคะก็เรียกว่าเป็นคนที่ชอบมีในเรื่องของไอเดียใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆการจินตนาการสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะอยากมีอยากได้อยากทำไปหมดทุกอย่างนะคะช่วงนี้แต่9ดาบนะคะดูเหมือนขยับทำอะไรนี่มันดูติดติดขัดขัดมีแต่ปัญหาเข้ามาทั้งนั้นเลยนะคะ9ดาบนอนไม่ค่อยจะหลับนอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีนะคะหลับหลับตื่นตื่นภาวะพะวงกังวลใจนะคะนะบางคนเครียดกับงานกังวลในเรื่องของงานนะคะอาจจะมีงานที่อาจจะต้องเรียกว่ายังต้องเคลียร์ต้องจัดการต้องสะสางเยอะแยะมากมายนั่นเองนะคะก็เรียกว่า มองหาที่ปรึกษานะคะอะไรที่เราไม่รู้เราไม่เข้าใจนะคะนะหรือว่ามองหาคนช่วยเหลือยังมีคนที่เขาพร้อมที่จะให้คำปรึกษาคำแนะนำดีๆนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะนะก็เรียกว่าการเงินค่อนข้างจะหมุนเวียนได้มาจ่ายไปนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวาโชคลาภมีไหมโชคลาภมีนะคะแต่อาจจะมีในเรื่องของทุกขลาภนั่นเองนะคะหรือ7ถ้วยเนี่ยบางคนนะคะการเงินจะหมดไปกับการช้อปปิ้งนะคะนะช้อปปิ้งออนไลน์นะคะครีมเครื่องสำอางเครื่องประดับอาหารของกินสิ่งต่างๆบัตร ATM นี่เรียกว่ากดเข้ากดออกกันเลยทีเดียวนะคะนะรูดปื๊ดรูดปื๊ดเลยนะคะวันนี้นะยังไงก็ดูในเรื่องของวงเงินงบประมาณให้ดีด้วยนะคะเดี๋ยวมันจะตึงมือนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักอันนี้เรียกว่ารักรักเลิกเลิกตัดกันไม่ขาดนะคะใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่ระมัดระวังคู่รักคู่ครองจะจับได้นะคะเดี๋ยวมันอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันนะคะนะโกรธเคืองกันเกิดขึ้นอีกนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณชอบหว่านเสน่ห์ชอบเช็คเรตติ้งนะคะคุยกับทุกคนนะคะคบทุกคนนะคะคบไว้เผื่อเลือกนั่นเองนะคะสุขภาพชาววันศุกร์นะคะวันนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาแสบตาปวดตานะคะนะหรือว่าบางคนสายตาแพ้แสงนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของความดันไมเกรนเกิดขึ้นด้วยนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์นะคะ ราชินีไม้เท้านะคะนะราชินีไม้เท้าเนี่ยเรียกว่าคุณเป็นคนที่เก่งแกร่งเข้มแข็งขยันอดทนหนักเอาเบาสู้นะคะนะราชินีไม้เท้านะคะนะก็เรียกว่าคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์สิ่งต่างๆได้อย่างแน่นอนนะคะหรือนะคะอาจจะมีผู้หญิงนะคะเข้ามาให้คำปรึกษาคำชี้แนะคำแนะนำดีๆนั่นเองนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขค่อนข้างจะเยอะนะคะวันนี้ลองดูสักตัวหนึ่งนะคะตัวเลขจากคนป่วยจากคนไม่สบายนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข6มีเลข7มีเลข9และเลข1นะคะ รวมถึงชาววันศุกร์วันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยนะคะของใครบางคนหรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นด้วยนะคะต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะชาววันเสาร์นะคะไพ่ The Empress นะคะนะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับเสียงเพลงนะคะนะอยู่กับสัตว์เลี้ยงนะคะนะเรียกว่าไพ่ราชินีพระจันทร์ใบนี้นะหมายถึงเป็นไพ่ของคนที่มีความสุขนะมีความสุขกับโลกส่วนตัวมีความสุขกับโลกของตัวเองนั่นเองนะคะราชินีพระจันทร์บ่งบอกในเรื่องของเซนส์สัมผัสลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้เก่งหรืออาจจะมีเรื่องของไอเดียใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะเรียกว่าราชินีพระจันทร์เนี่ยมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะคะ Temperance นะคะพูดคุยเจรจาข้อตกลงนะคะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการแลกเปลี่ยนทัศนคติกันเกิดขึ้นนะคะ Temperance มีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้านะคะเดินทางขึ้นเหนือลงใต้บางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะครูบาอาจารย์ปกปักรักษานะคะไพ่ Temperance เป็นไพ่ที่ดีนะคะเรียกว่าชาววันเสาร์คุณมีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจานะคะไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะแต่8ดาบขึ้นมาบางครั้งก็เรียกว่าปัญหานี่รุมเร้าเข้ามาเหมือนกันนะคะเรียกว่าคิดวกไปวนมาคิดแล้วไม่ปล่อยวางนะคะอันนี้คือข้อเสียของชาววันเสาร์นะคะเรียกว่าบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้ในทันท่วงทีนะคะเพราะฉะนั้นบางอย่างก็ต้องรู้จักที่จะปล่อยวางบ้างนะคะเปลี่ยนที่เขาไม่ได้ให้เปลี่ยนที่ตัวเรานะคะเรียกว่าชาววันเสาร์บางครั้งเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่ายเซนซิทีฟง่ายขี้น้อยใจนะคะนะคิดทุกเรื่องคิดทุกอย่างนะคะนะอะไรที่คิดแล้วทำให้จิตตกทำให้เสียสุขภาพจิตเสียสุขภาพร่างกายอันนี้เราต้องละทิ้งนะคะนะเรียกว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่เปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนการกระทำเปลี่ยนความคิดนะคะนะพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามานะคะแล้วชีวิตเราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็เรียกว่าชาววันเสาร์อย่าหมกมุ่นกับอะไรที่มันเป็นทุกข์ก็แล้วกันนะคะในวันนี้เดี๋ยวสถานการณ์สิ่งต่างๆมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าการเงินนี้ค่อนข้างจะหมุนเวียนอีลุงตุงนางนะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลังกันเลยทีเดียว บางคนคิดในเรื่องของการเงินกังวลในเรื่องของการเงินนะคะ หรือบางคนการเงินอาจจะได้มาจากความมีเสน่ห์นะคะ ของตัวชาววันเสาร์เองนั่นเองนะคะ ชาววันเสาร์วันนี้จะออกไปไหนแต่งตัวให้สวยให้ดูดีเข้าไว้นะคะ จะเป็นการเสริมโง่เฮงให้กับตัวเองด้วยนะคะ การเงินจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์อาจจะไม่ได้เต็มร้อยไม่ได้เต็มที่นะคะ ก็เรียกว่าพอแก้ขัดไปได้นะคะ โชคลาภก็มีเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ ตัวเลขจากความฝันหรือเดินทางไปไหนซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้ด้วยนะคะ จะมีโชคค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักนี่เรียกว่ารักรักเลิกเลิกพ่อแง่แม่งอนลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันนะคะ เรียกว่ายังตัดกันไม่ขาดนะคะ ใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่ระมัดระวังคู่รักคู่ครองจะจับได้นะคะ รวมถึงคนโสดคุณอาจจะโสดไม่สนิทนะ คุณอาจจะแอบไปแอบชอบแอบมองคนที่เขามีเจ้าข้าวเจ้าของแล้วนะคะ หรือบางคนต้องระมัดระวังอาจจะตกไปเป็นบุคคลที่3มือที่3ของคนอื่นได้นะคะ สุขภาพชาววันเสาร์นะคะ วันนี้เรียกว่าให้ทานน้ำเยอะๆนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะนะคะ เจ็บปวดตามเนื้อตามตัวนะคะ บางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับกรวยไตอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะนะ อย่าอั้นฉี่อย่าอั้นเยี่ยวนะคะ คุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่องคลอดมดลูกด้วยนะคะ การเป็นตกขาวอะไรพวกนี้นะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์นะคะ ไพ่9เหรียญนะคะนะเงินเท่านั้นนะคะ ที่เป็นตัวแปรตัวแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆ ไพ่9เหรียญนี้จะมีการเงินที่ดีเข้ามานะคะ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินหรือผู้หญิงลักษณะผิวขาวผอมบางจะนำโชคลาภมาให้ด้วยนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข2มีเลข4มีเลข8และเลข9นะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ